สวัสดีครับ นี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผมแชมป์พีรพลครับ วันนี้จัดไปบอลไทยโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกนะครับ ตอนนี้เหลืออีกเพียงแค่ 6 นัดสุดท้ายเท่านั้น ลุ้นกันสนุกครับ ใครจะเป็นแชมป์ลุ้นกันว่าใครจะหนีตกชั้น ลุ้นลุ้นจัดไป วันนี้จัดไป 4 ช็อตเด็ด มังกรไฟ BEC เทโรในชุดแดงโดนแบงคอกยูไนเต็ด JC จอห์นกองหน้าบาเรนยิงเต็มๆแบงคอกบุกชนะ 1-0 ขึ้นที่ 4 โคราชชุดส้มเจ๋งจริงบิยอนเลนเดอร์แมนกองกลางเยอรมันซัดประตูชัยชนะชลบุรี 1-0 ชิวๆอยู่อันดับ 8 รองจ่าฝูงเมืองทองชุดแดงได้เคลตันซิลวากองหน้าบราซิเลียนซัด 2 แต่ไม่พอจบเกมได้เพียงเปิดบ้านเสมอสุพรรณ 2-2 ตามบุรีรัมย์อยู่ 7 แต้มส่วนจ่าฝูงบุรีรัมย์ในชุดเข้มมาพร้อมช็อตเด็ดกัปตันทีมสุชาวนุชนุ่มฟาดซะเปิดบ้านถล่มเชียงราย 6-0 เหลืออีก 5 นัดขอชนะอีก 3 นัดก็แชมป์แล้วและพรุ่งนี้แชมป์พีรพลมาใหม่
แชมป์ จัดไป